เอ๊ะไอเซตนี้มันเติมฟรีได้ไม่อั้นเลยเหรอฮะไอเซตเนี่ยเติม
ใช่ค่ะ จนกว่าลูกค้าจะทานอิ่มเลยค่ะ สามารถเติมฟรีได้เรื่อยๆเลยค่ะ
ผมกินแบบไข่ตุ๋นสักแบบสามสิบถ้วยก็ไม่เป็นไรหรอ
ไม่เป็นไรค่ะลูกค้าสามารถทานได้เลยค่ะจนกว่าแค่ขอให้หมดค่ะลูกค้า
ถ้าจะเปรียบร้านนี้เป็นเพื่อนสักคนหนึ่งร้านนี้ก็คือเพื่อนแท้ของผม อาหารไม่แพงแถมให้เติมเครื่องเคียงได้ไม่อั้น เพื่อนคนนี้เขาชื่อว่า Aso Tonkatsu อาหารเซ็ตเขาเริ่มต้นที่ สองศูนย์เก้า ที่นี่เขาไม่มี แวต และ service charge เพื่อนคนนี้น่ารักจริงๆ และถึงแม้ร้านนี้จะใช้ชื่อว่า Aso Tonkatsu แต่เมนูเขาก็มีหลากหลายนะจ๊ะ ไข่ตุ๋นเนื้อเนียนๆตรงนี้กินได้ไม่อั้นเลยฮะ ทงคัตสึสันในชีสราคา สองสองเก้า ร้านนี้เขาปั้นเกล็ดขนมปังกันสดๆ และทอดชิ้นต่อชิ้นตามออเดอร์ เครื่องเคียงเขาจะมีไข่ตุ๋นมันบดกิมจิซุมิโซะกะหล่ำปีและก็ข้าว ซอสหมูทอดเขาใส่มาในไหอยากเติมเท่าไหร่ก็ใส่ไปเลย น้ำสลัดญี่ปุ่นเขาวางไว้ให้บนโต๊ะอยากใส่แค่ไหนก็ใส่ไป ก็วันเนี้ยผมมากินที่สาขาเดอะมอลล์ท่าพระแต่เห็นเขามีอีกสองสาขาอยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปิและเดอะมอลล์งามวงวานเผลอแป๊บเดียวข้าวก็หมดแล้วมัสตาร์ดก็เข้ากันได้ดีกับหมูทอดนะเนี่ยและกะหล่ำปีซอยกินกับน้ำสลัดของทางร้านคือดีมาก หมูหมดแล้วฮะและต่อไปนี้จะเป็นเวลาของการกินเครื่องเคียงแบบไม่อั้นมันบดกินได้ไม่อั้นและกิมจิก็กินได้ไม่อั้นก็อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปร้านเนี้ยคือเพื่อนรักของผมไข่ตุ๋นหมดแล้วมาสั่งเพิ่มกันฮะทีละถ้วยไม่สะใจเอามาให้หมดร้านเลยได้ไหมฮะทีแรกก็ตั้งใจจะกิน สามสิบ ถ้วยเพราะไข่ตุ๋นที่เนี่ยอร่อยแต่วันนี้เอา ยี่สิบ ถ้วยก็พอเกรงใจเขาก็ถ้าเพื่อนนิสัยดี เราก็ต้องถนอมน้ำใจเพื่อนใช่ไหมครับมื้อนี้อิ่มกำลังดีและผมก็มีความสุขมากวันนี้กินไปเยอะเลยเกรงใจเขาก็เลยซื้อกลับบ้านไปฝากพ่อกับแม่สักหน่อย กินเยอะไม่เป็นไรแต่อย่าสั่งมาเยอะแล้วกินเหลือกันก็พอณบัดนี้ร้านนี้ก็เป็นเพื่อนรักของผมไปเรียบร้อยแล้วใครสนใจก็ไปลองดูนะฮะ
สาขาเขามีที่เดอะมอลล์ท่าพระบางกะปิและงามวงวาน